แต่เป็นโยมถือทุกงวด
แต่สับ
ถูกทุกงวดเลยเหรอปู่
ครับ
แม่น
จนได้หนีบวช
จนได้ลงมาจนได้ลงมาบวชซื่อๆดิ
อุ้ย
ถูกจนหนีบวชเลยเหรอปู่
ถึก จนได้หนี
ถามอ้ายเพิ่นว่าอ้ายผู้เพิ่นมานั่งอยู่เพิ่นจนยอมเนาะ
ครับ
เออมันเป็นยังไงปู่ ถูกจนหนีบวชเลยเหรอปู่
แม่น
อ่า
อ้ายผมพูดมานะมาเล่นน้ำทุรุนไอ้แสงอะนะ
เออเออ
ครับ
เพิ่นยอมมันเรา
ยอมเลย
<laughs> ยอมความฝันเรา
อ่า
พอจะจำได้ไหม
โอ้ตับ นับบ่ได้เลย
นับหลงเลยเหรอปู่
นับลง
ไอ้นับหลงเลย
นับลงเลย
นมัสการครับอาจารย์ครับ
สาธุสาธุ
มาตามแนวทาง
ตามเนี่ย
รัฐบาลเลยอาจารย์
ว่า
ครับงวดที่ผ่านมาเป็นยังไงครับอาจารย์
งวดที่ผ่านมาไง เหมือนมาเอาอยู่บ่ได้10อันได้11กับ99 มันออก22
บ้า โอ้
เนาะ
อืมอืม
มันก็แม่นดิผีบอกคนคนบอกขึ้นเนาะ
ครับ
แม่นอยู่นี่แต่คนเสาเฮียนขึ้นเฮาก็ลืมเอาขึ้นเลข11ติดอยู่เสาเฮียน
เออโอ้ยขันออกแล้วคือแม่นเถอะเนาะ
เอา
เออ
ผมก็ว่าไว้ได้เตียวเด้อเตียวเด้อไปกวนเสาเฮียนขึ้น
ครับ
มันอยู่ใต้เสาเฮียนเพชรกับทองอะนะ
อืม
อืม
เพชรกับทอง
โอ
ฝัน
้
งวดก่อนนั่นน่ะ
ยคนตีว่าเปลี่ยนเนาะ
ครับผม
แม่น
เพชรกับทอง
เพชรกับทองกับเงินเก่า
อาจารย์ว่าโอ้ยเลข 11คือเลขบ่งามแท้น้อติ
เออ
แม่นผมก็ว่าได้เลข11ก็คือเลขบ่ปานใดเนาะว่า บ้านเลขติดอยู่เสาเฮียนมันเลข11ตัวเดียว
ครับ
ครับ
บ้านเฮาก็เลยไปได้เหรียญเก่าๆมา เหรียญนั่นเหรียญหลวงพ่อก็รอเก่าเฮา2เหรียญแม่นบ่ล่ะก็เลยเอาเก่าๆใส่ นำเพราะว่าคือเสาเฮียนเอาเสาเฮียนขึ้นมันก็ขึ้นอีหลีเพิ่นอันหาโน้มันก็สิด่าหลายอยู่แต่ว่าก็บ่คักทั้งงวด4
ครับ
5ดอกว่าเนาะ
เอางวดนี้ครับอาจารย์ฝันไปครับ
งวดนี้บัด
งวดนี้
ครับ16 ธันวาคมนี่
16 ธันวามื้อหมานมื้อโศกมื้อรวยเนาะ
อืม
มื้อ16 ธันวาเฮาเนาะ
ครับ
บ้านนี้ก็ ฝันว่านี่ล่ะปู่เฮานี่ล่ะ ศูนย์
อืม
มาได้หน่อยทุกงวดแท้00เพิ่นว่ามีปู่มาขัดมาขวางเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นละหอไป สิไปเฮ็ดเขาละ
ครับ
ผมมันไปน้ำก้นผมไปว่าหั่นแล้วผมนอนโคตรกระไรบุญผมโดดบ่ขึ้น
<laughs> นอนกอด
หอบ่ขึ้น
หอบ่ขึ้นเลย
ปูอยู่วัดเท่านี่
ปู่สามองค์
ปูสามองค์ปูเพิ่นรักษาภูมิอยู่นี่บ่ครับ
แม่น แม่นไปเฮ็ดเขา
อืม
ไปก็ ไปบาดผมนำไปท่านโดนมันนำไปท่านเพิ่นอวยกลับขึ้นมาเนาะ ไปเรียบร้อยแล้วกลับบ่ซั่นเฮาเพิ่นว่าจังซี่
เรียบร้อยอีหยังนะครับอาจารย์
ตุยเขาอันเดียวปู่ศูนย์
บ่ โอ้ปูศูนย์
<laughs> ศูนย์แห้งหลาย
ครับ
เพิ่นเลยไปเฮ็ดเขา
อืม
เพิ่นไปเฮ็ดเขาอันว่าอย่าไปอย่าไปอย่าไปห้องบ่ขึ้นโดดบ่ขึ้นโดดอยู่ไว้ไว้อยู่บ่ขึ้น
ครับ
ว่าสิไปนำเพิ่น แต่ว่าบ้านเลขที่นั่นบ้านเลขที่616/6บ้านเลขที่นะ
บ้านเลขที่ เอา
บ้านเลขที่ที่ปู่ไปเฮ็ดอ่ะนะไปถามมึง
ครับอายุเขาเท่าใดบัดนี้ครับอาจารย์
นะ
อายุ จำได้บ่ครับ
บ่เป็น48บ่รุ่นเดียวกับอาจารย์เบิดเนี่ยแต่ว่าเฮามาตีเอา
แต่ว่าอาจารย์เนี่ยเอาเป็นแนวทางเอาตัวใดครับบัดนี้
มาตีเอาความฝันนี่แหล้วปู่ศูนย์ปู่ศูนย์ร้อยน้ำก้นกัน3องค์
เอาความฝัน ปูร้อยน้ำกลนกันสามองค์
แม่น
ครับ
เออ มาตีเอา560บ่แม่นเนาะ
560
แม่น
หานี่มาจากไหนครับอาจารย์
โอ้ยปู่5ปู่6นี่แหล้ว
โอ้ ปูหาปูหก
8อิหยังก่อนนึงฮะ
โอ้ ปู
แม่น
นี่ครับอาจารย์
นี่860
ครับ
อาจารย์
650
ครับ
เออดีไว้
ครับ
ดีนี่เราไว้
อืม
เออ
650 860
ปูร้อยน้ำกลนกันสามองค์
เออ ปู่ร้อยน้ำก้นกัน3องค์ศูนย์
เป็น30น้ำ
ฟ้าวฟ้าว
เฝ้า
ฟ้าว เออ ฟ้าวไปเฮ็ดไปฟ้าวไป อันคืออันยากคือซ่าคือขัดคือขวางแท้เพิ่นว่าจังซี่
งวดใดก็บ่ได้จักเที่ย
เออได้ก็ได้แค่ละน้อยๆ
ครับมาบังไว้อยู่นี่ใกล้ๆนี่ติ
แม่นอยู่ว่าบังไว้ไกลๆนะ
ครับ
แต่ว่าก็ เป็นโชคตะหมานอยู่ดอกเพราะว่างวดนี้
ฝันทีเดียวบ่ครับอาจารย์
มื้อคืนนี่ฝันว่า
มื้อคืนฝันบ่ครับ
มีแต่ผู้แต่งชุดงามๆผู้ชายมาเล่นนำมาเล่นนำซื่อๆเด้บ่ได้บอกเลขเด้
บ่ได้บอกเลข
แม่น
เทวดาบ่ครับอาจารย์
จังว่า
ใส่สดาใส่หยัง
ว่านุ่งเสียสะดาวใส่นุ่งเสีย เสียลายดอกไม้ดอกหยังเฮานี่แหมมาเล่นนำแหม
คือเที่ยวสงกรานต์นี่บ่
เออเสียลายดอกไม้ลายนั่นเฮานี่มาเล่นนำหลายดิ
ครับ
ผมว่าเอาพวกแก้วมาหยังหลายแท้นี่ โอ้ยคือฮอดมาเยี่ยมมายามเพิ่นว่าจังซี่แหม
ครับ
คือฮอดเพิ่นว่ามาเยี่ยมมายามนำ มายามหลวงปู่บ่เห็นโดดมาเยี่ยมมายามนำกันหลายๆคนว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
มาเป็นคันๆรถพุ่น
แสดงว่า บ่มันเลขปู่เขาแล้วบ่ มัน
จังว่า
เขาจะมายาม
สิคืออยู่เนาะ
มันสิบ่แห่มาเนาะ
อ่า
เลขถูกเนาะ
เออ เออ
อ่า
อืม
บาดนี้ตัวมักตัวชอบของอาจารย์ตัวใดครับ
ผมว่าก็ชอบ50กับ60 กับ 30
50 กับ60 กับ30
เออแต่ว่าก็ชอบลงทุนเลยไม่เท่าใดลงทุนไปโลด
บุ้ยมีตัวใดลงทุนเลยบ่
060 30พี่น้องตัวมักตัวชอบอาจารย์
เออ เออ
ลงทุนหนักๆเลยบ่ครับอาจารย์
แม่น
ตัวเสียวหนักๆกูโมนี่มีตัวเดียวมีบ่ครับอาจารย์
ตัวเดียวก็มู่อ่ะ
ครับ
ว้า ตัวเดียวก็มู่จริง
ครับ
เนาะ
ตัดสินใจให้บ่ได้มันมักนำกันทอกันหมดบ่ครับ
เออมันมักนำกันจริงใจว่าได้มันก็มักก็สิมัก50กับ60นี่ล่ะ
ครับ ครับ
เออ
060พี่น้องตัวมัก
อืม
สองตัวนี่ล่ะเออ
อาจารย์
ปูเพิ่น
เลย
ศูนย์หลายว่าได้หน่อยยามใดก็ได้
แม่น หอเขาในบ้านปู่
ในบ้านเฮานี่บ่ครับ
แม่น หอเขาในบ้านปู่ เพิ่นว่ามันคือยากแท้มันคือมันนั่นแท้เพิ่นว่า
อืม
ไปเมียนมันกันน่ะว่าซั่น
<laughs> ไปเมียนเด้อ
ห้องน้ำก็ไว้โดดก็บ่ขึ้นนอนขดเลยบุ
อ๋อ อ่า
จังว่าเพิ่นก็ นั่น
แต่ว่าบ่ได้เป็นตัวเลขตัวหยังเพิ่นบ่ได้มาบอกเป็นตัวโคโลแม่นบ่
คืนฝันว่าซุ่มงามๆมาเว้าว่าสิมาเปิดภูมิเนี่ยคืนซุ่มแต่งตัวดีๆ
อ่า สิมาเปิดภูมิเมื่อคืนนี่บ่ฝันเมื่อคืนนี่บ่
ฝัน
ครับ
ว่าเขาเจ้าสิมาเปิดภูมิเด้ ตามความฝัน แต่เขาเจ้าบ่บอกตัวเท่านั้น
อืม
ว่ามาเว้าว่าอยากมา ว่ามาเว้าว่าอยากมาเปิดภูมิเหมือนกัน
ครับ
ผมเลยว่าอยากมาก็มาตัวพวกเขาออกไปซั่นน่ะ อีหยังกับพวกเจ้าตัวมาเฮ็ดไว้ผมก็ว่าจังซี่ล่ะ
ปกติอาจารย์เพิ่นนี่ฝันแม่นเด้อเนาะ ปานตาเห็นล่วงหน้า ครับ
มันเลี่ยงกันมาจังหวัดว่ามัน4งวด
อา
ก็มันเขียนขากตีลังกา
เออนี่เข้าตลอด
87 เนาะ ก็มานี่ก็มา45
อืม
45เพิ่นก็บอกว่าให้ซื้อรถเด้ออยากร่ำอยากรวยอยากเฮ็ดอยากสร้าง ปู่เอ้ยท่าน พันคูณร้อยร้อยคูณพันเพิ่นว่าจังซี่เนาะ
บู๊ยพู้นน่ะอา
เพิ่นบอกบ่ซื้อจักบาทนะเพิ่นมาบอกคักๆเลย
งวดนั้นก็ฝันไว้เห็นขี่คันคากตีลังกาไปบิณฑบาตไปจับขี่คันคากขึ้นมายังเห็นเลขอยู่ติ
แม่น
เอ้ยเข่าเสยถูกเสย
87เนาะ
ครับฝันแม่น อาจารย์ แต่งวดนี้อยาก ให้อาจารย์มักตัวเดียวโคโลนี่
ย้อนๆพุ่นแหล้วฟังเบิ่งย้อนๆมันบ่ฟังไปย้อนๆไปพุ่นแล้วมันบ่ทันได้
ครับย้อนๆ เลาะคอนๆเมื่อหวยสิออกคุณบ่ครับอาจารย์
ฮ้อนเลาะค่อนๆพุ่นแล้ว แม่น
แต่ว่านี่เป็นเบื้องต้นไปก่อน
เป็นเบื้องต้นเป็นแนวทางเนาะ
ครับ อาจารย์ดงนะเพื่อนฝันแม่น
ว่าช่วง
แต่สมัยโยมนี่เมื่อได้หวยออกนี่
บ่ได้แล่นรถบ่ได้เฮ็ดงานเนี่ย
บ่ได้เฮ็ดงานให้เขาเจ้าให้นอนติ
ไล่เข้าห้องนอนอย่างเดียว
<laughs> นอนฝัน
หายานอนหลับให้มันกินสูพุ่นแล้วก็เขา
คือ
เจ้าอยากให้นอน
เออ
ฝันแม่นบ่ปู่
ออกมา ฮะ
ถ้าเกิดให้กินยานอนหลับแล้วก็คือไปฝันแล้วฝันแม่น
ให้รับสนิท
รับสนิทยามมึงเว้นให้เจ้านอนยามมึงเว้น
เลยใช่ไหม อืม
เจ้าบ่ไปเฮ็ดงานให้เจ้านอนฝันเอาเลขมันถือคืองวดเด้ถ้าเป็นโยม
โอ้
เมื่อได้หวยออกนี่คือมื้อนั้นบ่ได้ตอนเช้านี่บ่ได้เฮ็ดงาน
บ่เด้
เขา แต่งจัดสถานที่ให้นอนเลย
แม่น
ห้ามรบกวนห้ามเคาะห้ามส่งเสียงดัง
แม่น
ครับ
เที่ยงเขาเจ้าเอาเขาไปนอนในออฟฟิศ
เปิดแอร์เปิดพัดลมให้พร้อมว่าติ
อืม อยากได้เลขใช่ไหมปู่
ได้เลข
บ่สมบ่อมบ่ผิดหวังแม่นบ่อาจารย์บัดนี้
บ่ผิดหวัง